ลงดินกลางเหล็กอีกตัวครับผม เพิ่งลงดินกลางเหล็กจริงๆครับผม จับใต้หลังนอนก้นปานอยู่เลยครับก้นลุด น่าจะมีแวว ลาวครับตัวนี้ จับได้หลังนอนหนึ่งก็ ตีลงบนดินเลยครับพี่แก เสียงสวยยังครับตัวนี้ น่าจะเก็บไว้เล่น สักแป๊บก่อน ลูกไต้ลอยครับผมตัวนี้ เสียงเป็ดๆครับผม